คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาคุยเรื่องของธรรมะกันนะครับเป็นธรรมะในหัวข้อที่คนเนี่ยให้ความสนใจไม่ใช่เฉพาะแค่คนไทยนะครับคนทั้งโลกสนใจในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าตายแล้วไปไหนนะครับวันนี้ผมเดินทางมาถึงที่ศูนย์วิปัสสนาเชียงใหม่มาคุยกับอาจารย์ศิริพรนะครับอาจารย์ศิริพรสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมมาถึงที่นี่เนี่ยวันนี้ฝนตกลงมา พอให้ชื่นฉ่ำหัวใจก็ขอมารับฟังธรรมะให้มันสดชื่นในหัวใจหน่อยหนึ่งนะครับผมที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์ที่มีคนเดินทางมามากมายแล้วก็ตัวของอาจารย์เนี่ยเห็นบอกว่าศึกษามาจากคุณแม่สิริด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้มาคุยในประเด็นที่ เห็นเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเริ่มรายการอาจารย์บอกว่าเป็นประเด็นที่คนทั่วโลกก็สนใจกับเรื่องของตายแล้วไปไหน
ค่ะ ใช่ <laughs> ใช่ใช่
มันมีมันมีทางเลือกไหนบ้างครับว่ามันตายแล้วไปไหนได้บ้างครับ
โอ้ มันมีทางเลือกตั้ง สามสิบเอ็ด ทางนะนะ
อืม
ถ้าจัดเป็นทางเนี่ยเขาก็แบ่งไว้ว่าเราโชคดีที่เราเกิดในยุคสมัยที่มีพุทธศาสนา ดังนั้นทางเลือกของเราจึงมีเจ็ดทาง
ครับ
นะคะ ทาง ทางสายแรกเนี่ย พระพุทธองค์ก็บอกหมายถึง นรก อ่า ถ้าพวกเนี่ยนรกเป็นทางสายที่หนึ่ง
ครับ
เปรตอสุรกายเป็นสายที่สองนะคะ สัตว์เดรัจฉานเป็นสายที่สาม สามภพภูมินี้จัดอยู่ในทุคติภูมิ ซึ่งมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากในเรื่องของ
ครับ
นรกหรือว่าเปรตนะคะ
อืม
ส่วน สายที่สี่ก็คือ มนุษย์
ครับ
ซึ่งอยู่ศูนย์กลาง ซึ่งเราเนี่ยโชคดีอยู่ศูนย์กลางละ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ หลังจากการตายเนี่ยเราอยากจะไปภพภูมิที่ดี พระพุทธองค์ก็บอก วิธี ถ้าเราอยากจะไปพิสูจน์ว่า เออ ไอ้นรกมีไหมเปรตอสุรกายมีไหมก็ทำในอกุศล พระพุทธองค์ก็บอกทางไว้หมดค่ะ
อืม อาจารย์ครับคนเราเนี่ยชอบ เรื่องที่ไม่ดีก่อนถามหน่อยครับผมเกิดไปภพหน้าเนี่ยเป็นเปรตเนี่ยแปลว่าชาตินี้ไปทำอะไรไว้อะครับผม
ใช่ ด้วยจิตดวงสุดท้ายก่อนตาย ขณะที่จะตายจิตดวงสุดท้ายน่ะ โลภ โลภะเกิด ห่วงลูก
อืม
ห่วงสามี ห่วงทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองที่ดิน จิตห่วงผูกพันอะไรก็ไปเกิดเป็นเปรต เฝ้าอยู่ในสิ่งที่จิตตัวเองผูกพัน
อืม อืมโหอาจารย์อย่างนี้ถ้าสมมุติว่าผมทำงานทั้งชีวิตอยากจะเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูลูกๆถึงจุดก่อนที่ผมตายมันตัดกังวลไม่ได้นิดเดียวนี่มันแปลว่า
อ่า ค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลย กุศลอะไรที่ทำมาก็ ยังให้ผลไม่ได้ เพราะไอ้อสัญญกรรมเนี่ยแรง จิตดวงสุดท้ายเนี่ย
แล้ว นอกจากเปรตแล้วเห็นบอกว่ามีทั้งตายแล้วเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเนี่ยคือมันแย่กว่าเปรตนะครับหรือยังไงครับ
ค่ะ นรกนี่ จิตดวงสุดท้ายที่จะดับจากภพภูมิของมนุษย์เนี่ย ดับด้วยจิตโทสะ
อืม
ก็จะไปเกิดในอุบัติในนรก ซึ่งมีถึง
ครับ
สี่ ร้อยห้าสิบเจ็ดขุม
ครับ
แต่ถ้าดับด้วยจิตโมหะคือแยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ถูกต้องนะคะไม่รู้อะไรมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรที่มีโทษเนี่ยพวกนี้ไม่ค่อยมีปัญญาลุ่มหลงมัวเมาพวกนี้ก็จะดับด้วยจิตเนี่ยโมหะก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน
อย่างที่สี่ถัดมาครับผมอสุรกาย
อสุรกายนี้เขาจัดอยู่ในภพภูมิเดียวกันกับเปรตลูก
ครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับถ้าครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเทียบบอกว่าถ้าเปรตเป็นหมาไทยอสุรกายนี่คือหมาฝรั่ง
อืม
เออคล้ายมันมีกำลังมากกว่าเพราะบางประเภทมันมีฤทธิ์เนาะมันมีฤทธิ์อย่างอย่างเปรตเนี่ยมันรอแต่จะขอส่วนบุญจากญาติสายตรงนะญาติสายตรงเท่านั้นที่เปรตเขาจะมาแสดงให้เห็นเนี่ยให้รู้เลยไม่ต้องไปกลัวนั่นน่ะคือบรรพบุรุษของเราซึ่งไปเกิดในภพภูมิของเปรตเขาจะขอกุศลได้จากญาติสายตรงเท่านั้นเองอสุรกายนี่ก็เช่นเดียวกันอยู่ในภพแต่พวกเนี้ยคล้ายบางครั้งเนี่ยบางทีกลางวันมันเป็นเปรตกลางคืนมันเป็นเทวดาก็มี
ครับ ครับ อืม
คือเนี่ยมันคืออสุรกายนี่มันมันมันมีฤทธิ์มากกว่ามันเหมือนหมาฝรั่งน่ะคือตัวโตๆที่มันมีฤทธิ์มีกำลัง
อืม ครับ
นะ
ครับ แล้วแปลว่าชาตินี้เราไปทำอะไรไว้อะครับ ชาติหน้าถึงเป็นอสุรกาย
เขาดับด้วยจิตโลภะเหมือนกันค่ะ
อืมก็คือ
คือเปรตอสุรกายเนี่ยจัดอยู่ในทางสายเดียวกันคือทางเส้นที่สอง
อืม อืมมันแปลว่าโลภะมากกว่าเปรตไหม
นะคะ
หรือว่ายังไงครับ ทำไมถึงไปเป็นอสุรกายอะครับ
มันคล้ายๆว่ามันโลภะแล้วมันก็มี กุศลด้วยพวกนี้ก็ทำกุศลบ้างนะเหมือนในสังคมของเราอย่างที่เรารู้รู้กันอ่ะผู้ใหญ่ผู้โตในบ้านเมืองน่ะนะเราก็เห็นว่าเอ๊ะเขาทำสารพัดทำไม่ดีแต่เราไม่เห็นตอนเขาทำกุศลใช่ไหมอย่างเรานี่เราไม่ได้เขาตะเวนได้ทำกุศล
อืม
พระพุทธรูปหน้าตักตั้งเมตรกว่านะคะ
เหมือนว่าเขาทำอะไรเนี่ยก็จะทำยิ่งใหญ่
ค่ะ
อาจจะไปคดโกงมามาสร้างพระใหญ่
คล้ายว่า เออสร้างวัดคอร์รัปชันเบียดเบียนผลประโยชน์คนอื่นอะไรเงี้ยนะ
ๆอืม
เวลาที่เราเห็นเขาบางคนก็จะมาถามอาจารย์เออทำไมคนนั้นคนนี้ในวงสังคมเนี่ยเขาเห็นแต่ตลอดชีวิตเขาทำชั่วมา
อืม
ทำไมชีวิตเขาอยู่ดีมีสุขแต่เราเนี่ยทำแต่ความดีแต่ทำไมเราจนเอาจนเอาไม่เกรงใจกันเลยอะไรเงี้ย
ครับ อืม เอ๊ะอาจารย์อย่างนี้ถามแบบว่าที่สงสัยหน่อยนะครับผม เปรียบเทียบสองคน คนแรกทำดีมาทั้งชีวิต แต่ด้านก่อนเสียชีวิต ก่อนวินาทีสุดท้ายเนี่ยมีโลภโกรธหลง อีกคนนึงทำเลว มีโลภโกรธหลงตลอดทั้งชีวิต แต่ว่าวินาทีสุดท้ายเนี่ยทำใจได้ ทำไมมันไม่ยุติธรรมนะครับ ทำไมอีกคนที่ทำดีมาทั้งชีวิตถึงชาติหน้าเกิดมาไม่ดีอะครับ
ใช่เขา บอกเรื่องเนี่ยมันยอกย้อนถ้าอยากรู้ต้องมาเข้าคอร์สเจ็ดวันเพราะเราจะพูดเรื่องนี้แหละอันนี้มันเหมือนกับในสมัยพุทธกาลก็มีคนทูลถาม
อืม ครับ ครับ
มีคนทูลถามอย่างเนี้ยเพราะบอกว่าเอ๊ะนายโจรฆาตโจรฆาตก็คือเพชฌฆาตที่ประหารโจรเนี่ย ก็ดำเนินชีวิตเนี่ยฆ่าคนตลอดเนี่ยถึงแม้ว่านี่คือการฆ่าเนี่ยก็มีผลละเพราะว่าทำปาณาติบาตผิดเนี่ยแต่พอเขา
ครับ
ตายปุ๊บเนี่ยคนก็ไปถาม ว่า นายโจรฆาตนี้อุบัติที่ใดพระเจ้าข้าพระพุทธองค์บอกนายโจรฆาตอุบัติแล้วบนสวรรค์นะ
อืม
พวกนี้ก็แปลกใจบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เอ๊ะทำไมทำชั่วนี่ไม่มีผลเหรอนะเพราะว่าตลอดชีวิตนายโจรฆาตตั้งแต่เป็นเด็กหนุ่มอายุ สิบห้า สิบหก ก็ทำหน้าที่ประหารนะฟันดาบลงคอของนี้พระพุทธองค์บอกว่าเพราะอะไรเพราะนายโจรฆาตนั้นได้อาศัยกัลยาณมิตรที่ผู้มีกำลังมากก็คือพระสารีบุตรรู้ว่านายโจรฆาตเนี่ยเกษียณวันนี้นะก็อาบน้ำแต่งกายแบบไม่เคยใส่เสื้อผ้าดีๆเลยนะให้ภรรยาทำข้าววัตถุพยาธิอย่างดีขณะที่กำลังจะ ทานอาหารนั้นพระสารีบุตรมาถึงประตูเรือนนายโจรฆาตก็เกิดความสังเวชก็เราเนี่ยทำแต่อันนี้โอ้ไม่เคยได้เจอเจอก็ถวาย ถวายอาหารมื้อนั้นแล้วก็พระสารีบุตรก็เทศโปรดสั้นๆนายโจรฆาตบรรลุเป็น
ครับ
อริยบุคคลขั้นต้นคือเป็นพระโสดาบัน
อืม ครับ
ดังนั้นพอแล้วก็คืนนั้นเองนายโจรฆาตก็ลมตีแน่นหน้าอกขาดใจก็อุบัติเลย
อื
นะ
มอืม
ส่วนนางมัลลิกาเนี่ยซึ่งทำเขาเรียกว่ามหาทานในพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ จะคนทำบุญที่เป็นทานที่ยิ่งใหญ่เหมือนนางมัลลิกาเนี่ย ได้เพียงครั้งเดียวในพระพุทธเจ้าโคตมะเนี่ย
ครับ
นางมัลลิกาซึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าประเสนทิโกศลได้มีโอกาสทำทานนั้น
ครับ
นางจะต้องเสวยสุขในสวรรค์โอ้ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วก็จะได้ บรรลุธรรม แต่ในขณะที่นางจะตาย
อืม
นางดันจิตประวัติเคยโกหกสามีครั้งเดียว
อืม
นางเลยไปตกนรก พอนางไปตกเพียงเจ็ดวันในเวลาโลกมนุษย์แต่ถ้าในสวรรค์ในในนรกนี่มันคงแป๊บเดียวเองอ่ะเพราะจิตประวัติเพราะกุศลเนี่ยนางทำมาตลอดชีวิตแต่ทำชั่วครั้งเดียวคือโกหกสามี
ครับ อืม ครับ
ก็เลยแต่ว่าเวลาจะตายจิตไปนึกถึงอันนี้ก่อนก็เลยตกนรกก่อนพอครบเจ็ดวันนางก็ไปอุบัติตามอาจินกรรมคือ
ครับ
ทำที่ทำบ่อยๆตอนเป็นมนุษย์นางประกอบแต่คุณงามความดีนางก็ไปขึ้นสวรรค์
อืม อืม อาจารย์อีกหนึ่งอย่างครับ ได้ยินมากเลยในละครในข่าว สัมภเวสี
<laughs>
มันมีหลักธรรมอธิบายยังไงอะครับ
ค่ะ เขาบอกว่าวิญญาณที่ล่องรอยแต่ความจริงในพุทธศาสนาเนี่ยลูก
ครับ
พระพุทธองค์บอกว่าตายปุ๊บ เกิดทันที นะเขาบอก บอกว่าพอขาดใจปุ๊บเนี่ยอุบัติทันทีแต่จะเกิดในภพภูมิใด เท่านั้นเองเหมือนที่เราเห็นรถชนสี่แยกโอ้เนี่ยไม่ได้ไปเกิดไปไหนเนี่ยเป็นสัมภเวสีอะไรอยู่นะแต่จริงๆแล้วเกิดแล้วในภพภูมิของเปรตแล้วก็เฝ้าอยู่นะหรืออสุรกายก็อยู่ตรงนั้นนะ
ครับ อืม ครับผม
ดังนั้นเกิดทันทีบอกวิญญาณที่ล่องลอยไม่มีแต่ว่า
อืม
มันจะเกิดในภพภูมิใดเท่านั้นเอง
อืม ถ้าเราชาติหน้าตายแล้วอยากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ย
ต้อง
ควรต้องทำอย่างไรครับ
ถือศีลห้านะ
ครับ
ทำบุญกิริยาวัตถุสิบประการนะให้ให้ครบนะคะทำทานรักษาศีลนะเจริญภาวนานะช่วยเหลือกิจการสาธารณประโยชน์ฟังธรรมตามการแสดงธรรมการตามการนะบุญกิริยาวัตถุทั้งสิบนะแต่ที่แน่ๆคือถือศีลห้ามั่นเป็นนิจเนี่ยรับรอง
ครับ อืม
เกิดเป็นมนุษย์
ถ้าตายไปแล้วจะเกิดเป็นเทวดา
อืม
มันต้องทำอะไรมากกว่าคนอื่นทั่วไปอะครับ
ก็นอกจากมีศีลแล้วก็เพิ่มองค์ธรรมอีกสองอย่าง
ครับ
คือหิริโอตปะหิริคืออายชั่วโอตปะคือกลัวผลของการทำชั่วนั้นกลัวบาปนะ
อืม
ซึ่งเป็นคุณธรรมของเทวดา
ครับ
คือต่อหน้าหรือลับหลังก็จะไม่ล่วงละเมิดหรือทำสิ่งที่เป็นสิ่งที่ละเมิดในศีลหรือสิ่งที่เป็นอกุศล นะ
อืม ครับผม
ถ้าอยากจะแถมอีกหน่อยถ้าอยากจะเป็นเทวดาก็จะอยากเป็นพรหมเนี่ยซึ่งมีกำลังของโอ้อายุยืนเป็นหมื่นๆปี
ครับ
ถัดจากนิพพานก็นิพพานพรหมเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดละเพราะอยู่ใน
ครับ
อารมณ์ของสมาธิเนี่ยโอ้โหนานเป็นหมื่นๆปีก็ต้องเพิ่ม องค์ธรรมคือพรหมวิหารธรรม
ครับ
นะคะจากศีลจากหิริโอตปะแล้วก็เจริญพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ครับผม
เจริญสมถกรรมฐาน
อืม ครับผม
ก็เป็นปัจจัยให้ได้เกิดเป็นพรหม
อืม ครับผม ก็เสริมขึ้นไปอีกหน่อย
ค่ะเสริมไป
อืม วันนี้ขอบคุณอาจารย์ศิริพรมากๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้เข้าใจว่ามีคนที่เข้ามาศึกษาวิปัสสนามากมาย
ค่ะค่ะ
แต่ว่าก็สละเวลามาให้กับห้าเช้าข่าวดีขอบคุณมากๆนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม เนี่ยนะครับ คุณผู้ชมครับ อย่างที่ฟังมาตลอดทั้งรายการนะครับ แน่นอนครับ พวกเรามีทางเลือกนะครับ ไม่ใช่ว่าจะให้ใครมากำหนดชะตาชีวิตของเราได้ เลือกได้ครับ จะทำดีทำเลวแค่ไหน เพื่อที่จะมีความสุขนะครับ ไม่ต้องมองถึงชาติหน้าก็ได้ครับ มองที่ชาตินี้วินาทีนี้ทำดีก็มีสุขได้แล้วครับ ช่วงหน้าติดตามสาระดีๆที่น่าสนใจจากห้าเช้าข่าวดีกันต่อครับ อืมขอบคุณอาจารย์ศิริพรมากนะครับ
ค่ะ
ไปที่ศูนย์วิปัสสนาเชียงใหม่นะครับ
อืม
ที่ผมไปเนี่ยคือศูนย์สอง
ค่ะ
ร่มเย็นมาก
เนาะนะคะดูบรรยากาศดีจังเลย
อืม
แล้วก็ทำให้ได้รับทราบคำตอบที่หลาย ๆ คนสงสัยกันนะ
ครับ
ชาตินี้หลายคนอาจจะบ่นว่าอุ้ยเลือกเกิดไม่ได้เลยแต่ว่าชาติหน้าเนี่ยเราสามารถเลือกได้จากการกระทำในชาตินี้นั่นเองนะคะ
อืม ครับ ครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้ว ย้ำอีกหนึ่งรอบสำคัญที่สุดก็คือทำตอนนี้แหละ
อืม ค่ะ ใช่
สบายใจณเวลานี้เลย
อืม
ทำดีไปเลยนะครับ
ค่ะ
ศีลห้าเนี่ยเป็นหลักขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วก็มากกว่านั้นพรหมวิหารหลักต่างๆที่พระพุทธเจ้าได้สอนเรามาเนี่ยทำไปเถอะครับ
ใช่ค่ะ อืม
ไม่มีอะไรที่มาแย่งความดีไปจากเราได้แน่นอนครับ
อืม ใช่ค่ะ